โอเคครับทุกคนแล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่เอ็มก็ตั้งใจเลยครับว่าพี่เอ็มจะมารีวิวเจ้า S นะครับบอกเลยว่าสำหรับเจ้า S ตัวนี้ครับพี่เอ็มก็ได้ทำการ Ascend นะครับอัปเกรดเข้ามาแล้วเรียบร้อย และพี่เอ็มนะครับก็ได้ทำการ นี่ครับพี่เอ็มได้ทำการนะครับอัปเกรด skill tree ของเจ้า S นะครับเป็นสาย damage มาแล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับก็จะเห็นตรงนี้เลยว่าพี่เอ็มจะเป็น Tree Complete มาแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่ง passive ที่พี่เอ็มก็เลือกมานะครับก็จะมีเป็นนี่เลยครับ Critical ครับ Critical นะครับก็จะมีการเพิ่มโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เจ้า S ตัวนี้ครับเขาจะมีการโจมตี damage คูณสองซึ่งอันเนี้ยครับทุกคนพี่เอ็มก็ได้เลือก passive นี้มาทั้งหมดสามช่องนะครับแต่ว่าเอาจริงอ่ะใจจริงๆเลยของพี่เอ็มอ่ะพี่เอ็มอยากจะเลือกเขาทั้งหมดสี่ช่องครับแต่ แต่ในตอนที่พี่เอ็มเลือกช่องนี้ครับทุกคนมันไม่มีช่อง passive ที่เป็น Critical ให้พี่เอ็มเลือกครับพี่เอ็มก็เลยเลือกเป็น Marker นะครับมาหนึ่งช่องบอกเลยว่าสอง passive เนี้ยครับจริงๆมันเป็น passive ที่ดีมากๆเลยครับสำหรับน้องๆนะครับที่เล่นสาย damage นะครับโอเคก็สำหรับ skill tree เจ้า S ของ พี เอ็ม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับเจ้า S นะครับ พี เอ็ม ก็จะมีเป็น buff ครับซึ่ง buff นั้นก็จะเป็น Brush Rush นะครับโอเคมาครับแล้วก็สำหรับเจ้า S นะครับก็จะใช้เงินเริ่มต้นในการวางอยู่ที่แปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับนี่เลยครับทุกคนบอกเลยว่าระยะนะครับเมื่อเราอัปเกรดเขาสูงสุดเขาก็จะมีระยะที่ค่อนข้างจะไกลมากๆนะครับโอเคมาครับเดี๋ยวเรามาดู skill กันว่าเขาจะโจมตีเป็นยังไงครับ <laughs> เออเหมือนว่าเหมือนว่าเขาจะมีการโจมตีแล้วก็พ่นเป็นอะไรออกไปสักอย่างนะครับและก็เหมือนว่าทุกคนเหมือนว่า monster บางตัวครับเขาจะมีการติด buff marker ครับเดี๋ยวลองดูครับว่าจะขึ้นไหมนี่ครับทุกคนเขาจะมีการติด buff marker ด้วยนะครับนั่นทำให้ monster ตัวนั้นครับที่มีการติด buff marker เขาจะโดน damage เพิ่มเติมนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาห้าวินาทีคือเอาจริงๆโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนแรกพี่เอ็มคิดว่ามันจะยากกว่านี้แต่ดูจากการที่เจ้าเอสทำการโจมตีแบบรัวมากครับมันเลยทำให้นะครับ monster นั้นมีโอกาสในการติดเปอร์เซ็นต์ marker เยอะมากๆครับทุกคนถึงแม้ว่าจะมีโอกาสในการติดอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับซึ่งเอาจริงเหมือนว่าทุกครั้งที่เขา burn นะครับ burn สี่ครั้งมันก็จะช่วยเพิ่มนะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ monster เหล่านี้ติดด้วยหรือเปล่าอันนี้พี่เอ็มก็ไม่มั่นใจนะครับทุกคนโอเคมาครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เอ็มก็จะอัปเกรดนะครับเจ้า S ตัวนี้ให้เต็มเลยแล้วกันนะครับผมมาครับขั้นแรกก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับขั้นที่สอง สองพัน สามพันสี่ร้อย ครับแล้วก็ ห้าพัน แล้วก็ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับและก็ขั้นที่หกนะครับ เก้าพันห้าร้อย ขั้นสุดท้ายนะครับใช้เงิน หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบห้า ครับ โอเคมาครับ และก็สำหรับ damage สูงสุดตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น แปดพันหนึ่งร้อย ครับ ระยะจะอยู่ที่ ห้าสิบ ซึ่งเอาจริงระยะมันเยอะมากครับทุกคน และก็เวลาโจมตีนะครับอยู่ที่ สองจุดสองเก้า วินาทีเท่านั้นนะครับ โอเคมาแล้วก็เดี๋ยวพี่เอ็มจะลองวางเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่จะยังไม่ได้ทำ stack ในการโจมตีฆ่า monster สิบ ตัวนะครับ ซึ่งสำหรับ stack ตัวเนี้ยครับ มันก็จะเป็น stack ที่เพิ่ม damage รวมมาแล้วตรงนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะลองไปดูกันครับว่าถ้ายังไม่ได้ทำ stack เพิ่มเติมนะครับ เขาจะมี damage อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ โอเคครับ ก็สำหรับ damage นะครับ เมื่อเราทำการอัปเกรดเขาเต็มครับ แล้วก็เขาไม่ได้มีการเพิ่ม stack ตรงนี้นะครับ เขาก็จะมี damage อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย ครับทุกคน เอาจริง เจ็ดพันสี่ร้อย มันก็ถือว่าเป็น damage ที่สูงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า แต่ว่าทุกคนครับ เมื่อกี้อ่ะพี่เอ็มแอบสังเกตว่า ถ้าเราอัปเกรดเขาแค่ขั้นหก เหมือนว่าเขาจะมี damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ เนี่ยครับทุกคนคือ damage เขาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เมื่อเราทำการอัปเกรดเขาแค่ หก ขั้นนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยครับระยะมันก็จะน้อยลงมาประมาณ ห้า นะครับ แล้วก็เวลาโจมตีครับ อ๋อ เหมือนว่าเวลาโจมตีเขาก็จะ เหมือนจะเพิ่มไปประมาณ สอง วินาทีนะครับ นั่นหมายความว่าครับ การที่เราอัปเกรดเขาเต็ม ถึงแม้ว่า damage มันจะลดลงมานิดหน่อยครับ มันก็คุ้มค่ากับเวลาที่ เขาลดลงมาเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่แฟร์ๆครับ ถึงแม้ว่าจะมี damage ที่ลดลงมา แต่เวลาในการโจมตีมันก็ลดลงมาเกือบครึ่งหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ โอเคก็สำหรับการรีวิวเจ้าเอสนะครับทุกคน เอาจริงพี่เอ็มก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า เจ้าเอสตัวเนี้ยครับ มันเหมาะหรือเปล่านะครับ กับการที่เรามาทำสายโจมตี damage คูณสองนะครับ เอาเป็นว่านะครับ ถ้าน้องๆคนไหนที่มีเจ้าเอสนะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนเป็นสายระยะนะครับ หรือว่าสายโจมตีเร็วนะครับ น้องๆก็ลองมาบอกพี่เอ็มได้ครับว่า เอ้ยจริงๆผมคิดว่าสายโจมตีแบบลดความเร็วเพิ่มเติมอะครับ มันเก่งกว่านะ หรือว่าสายที่แบบเพิ่มระยะแล้วก็เป็น passive ของ Overload นะครับ อันนั้นแบบดีมากๆเลยครับพี่เอ็มก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกพี่เอ็มได้เลยนะครับผม โอเค เอาเป็นว่าก็สำหรับการมารีวิวเจ้าเอสนะครับ ของพี่เอ็มในคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้ละกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็หากน้องๆคนไหนที่ชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้พี่เอ็มด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปนะครับ บ๊ายบายครับ บอกเลยว่าตอนนี้เกมกระตุกมากๆ แล้วก็แหลกมากๆเลยครับทุกคน โอเคครับ ก่อนไปก็ เหมือนว่าจะ burn burn หลักร้อยเหรอ